หวานน้อยหวานมาก ไม่มีกินดอกหวานน้อยกินแต่หวานมาก
อืม
ตั้งหัวมันต่อ มันบ่แซ่บมันก็บ่แล้วเนาะ อุ้ยอันนี้อิหยังเนี่ย
น้ำตาลด้วยกัน
เด้
มันมีน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทรายขาว
โอ้ยมันหวานแล้วมันก็เลยจังแล้ว เพิ่นก็ว่าน้ำตาลคือยาพิษคันว่าคักๆก็ได้
มันบ่กินเลย
คันบ่หวานมันก็บ่แซ่บเนาะ บ่ผู้ลางคนสมัยซุมื้อนี้เขาเจ้าว่าน้ำตาลคือยาพิษ เฮาก็กินมาแต่น้อยจนใหญ่ได้50 ปีแล้ว นี่ แซ่บแล้ว
มงยกบอกฟังว่าแต่สมัยตะกี้อั่นแข่งกันลดหุ่น
โอ้ย แม่นแล้วไอ้แก้วมาอ้วนเทียเนาะ
แข่งกันลดหุ่นกับแม่ว่าซั่นหนักพากันหนัก35ตะกี้ว่าซั่น อืม
ไอ้แก้วมันสูงเด้มันสูงหน่อยนึง
อืม
มันบ่อ้วนเนี่ยคือไอ้กะโลงมันกินบ่หลาย มันบ่เคยอ้วนนะเทียไอ้แก้วน่ะ
อืม
แต่ว่าแม่น่ะอ้วนเด้
แนว แม่ก็สิส่ำนี้บ่ฮึส่ำกันบ่
นี่น่ะคนคือแม่นี่แหละตุปุคือแม่นี่แหละ ส่วนไอ้แก้วแม่มันตายแต่น้อยเด้ แม่มันตายแต่ นั่นบ่ได้ออกลูกแล้วตายเลยแม่
อืม เกี่ยวลาคอน
ตัวของแม่มันตายแต่สมัยพ.ศ. เพิ่นนี่พ.ศ. 35 30
ก็สิดังแล้วล่ะ อืม
มันตายพ.ศ. 35เลยพ่อแม่ตาย ช่วง
พ่อหรือแม่ฮึ ไผเสียก่อนกัน
เดี๋ยวคิดก่อน พ่อเสียก่อนจังมาแม่ แต่ว่าห่างกันปีเดียว
ปีต่อปี
เราสมัยก่อนตายกับตายไล่ไล่กันเนาะ เพิ่นนั่นเกิดมาเป็นคู่กัน
ได้ใช้เงินลูกอยู่แม่นบ่
ใส่นิดๆหน่อยๆละแต่สมัยตะกี้เนาะ ก็ได้ใส่อยู่ ขี่รถไปขอเงินซื้อมอไซค์อยู่บ่ระบือ
บ่ สมัยแต่กี้อยากได้เงินมันก็ต้อง
ขอเงินลูกซื้อมอไซค์อยู่บ่ระบือ กำลังนั่นแหละโดนๆไปที่นึงก็ได้7-8 พัน แต่ว่ามันได้หลายแล้วเนาะสมัยตะกี้เนาะ ขอเงินนะ
อืม 7-8 พันก็หลายเด้
อืม